สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง Captain DIY นะครับวันนี้เราอยู่ในรถ MGEP นี่ได้ยินเสียงตีดๆมาก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูว่าเราจะวัดค่าความเป็นฉนวนนะครับของคอมแอร์เนี่ย แบบไหนแม่นยำกว่ากันนะ ก็คือระหว่างใช้ OBD2 กับวัดที่ปลั๊กของคอมแอร์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในวันนี้ OBD2 ที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือจะใช้เป็นตัวสแกนเนอร์นะ ซึ่งค่าตัวนี้จะเป็นค่าเดียวกับใน OBD ที่ท่านผู้ชมมีนั่นแหละที่ซื้อกันไปจะซื้อจากผมหรือซื้อจากที่อื่นเนี่ยที่เอาไปเสียบตัวเล็กๆ แล้วอ่านค่าผ่านทางแอป EZS เนี่ยนะครับอันนี้เราเน้นที่ MGEP นะ ก็จะเป็นค่าเดียวกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในหน้าของ ที่จะดูแบตเตอรี่แล้วนะครับ แล้วก็ดูค่าความต้านทานนะ ค่าความต้านทานตอนนี้ก็คืออยู่ที่นี่นะครับ นี่ High Voltage System Insulation Resistor
พ่อบอกใคร
ก็คือ 8,191.5 thousand โอห์มก็คือที่เมกะโอห์ม นะครับเดี๋ยวมาดูซิ คันนี้วิ่ง มาเนี่ย State of Health 95% นะครับ 95% เราวิ่งมา 34,000 โลนะครับ วิ่งไม่เยอะเท่าไหร่คันนี้ ค่าปกตินะครับ 8,191 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดเป็นแบบ manual นะครับ ก็คือใช้ตัว Insulation Tester เนี่ยมาวัด ตัวที่ปลั๊กคอมแอร์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะวัดเนี่ย ให้เราถอดขั้วแบต 12 โวลต์ออกก่อนนะครับ เพื่อตัด ตัว High Volt ออกมานะครับ คือการที่เราตัดแบต 12 โวลต์เนี่ย ถ้าระบบมันทำงานสมบูรณ์นะครับ มันจะไปสั่งเปิดรีเลย์ที่แพ็คแบตเตอรี่ High Volt นะครับ จะทำให้ไม่มีไฟ High Volt ไหลออกมา แต่ถ้าเอาแบบ safe safe ไปเลย เราต้องไปปลด MSD แล้วก็ถอด service plug นะครับ แต่อันนี้ก็ เบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าระบบสมบูรณ์เนี่ยน่าจะปลอดภัยแล้ว แล้วก็อ่ะเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราก็จะถอดปลั๊ก คอมแอร์ออกมาตัวนี้นะครับปลั๊กคอมแอร์ออกมานะ มันจะลิงก์เข้าไปที่คอมแอร์ตัวนี้นะครับอ่ะแล้วก็เวลาเราทำอะไรกับที่เป็นระบบ High Volt นะครับ แนะนำว่าใส่ถุงมือ กันไฟด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ High Volt นะ นี่1,000 โวลต์ไอตัวนี้1,200 โวลต์เลยนะครับ เป็นคลาสศูนย์นะครับ เป็นคลาสศูนย์ แต่อันนี้จะแบบถูก มันจะแข็งๆหน่อย ต้องซื้อแบบดีๆนะครับ แล้วเราก็จะปรับตัวเครื่องของเรานะครับ ปรับตัวเครื่องของเราไปใน range ที่สูงกว่า ระบบของเรานิดหน่อยนะครับ ก็ระบบตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะอยู่ที่ประมาณ 400 โวลต์ เพราะนั้นผมจะปรับไปที่ 500เรากด test แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ มันขึ้น 550 นะครับ 5.5 5.5 ตัวนี้เป็นกิกะโอห์มนะ เดี๋ยวเราไป test อีกขั้วหนึ่งนะครับ
อีกข้อหนึ่งคืออะไรอ่ะ
ก็วัดที่ 500 โวลต์นะครับ 5.5 กิกะโอห์มเหมือนกัน
5.5
จะเห็นว่าการทดสอบนี้นะครับ เราจะได้ค่าที่ เขาเรียกว่าผ่านมาตรฐานทั้งคู่ เพราะว่าตัวของ MGEP เนี่ย ค่าที่ควรจะยอมรับได้นะครับ อยู่ที่ 200,000 โอห์ม 200,000 โอห์มหารพันก็เท่าไหร่200 กิโลโอห์มนะครับ ก็จะจริงๆมันจะน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็แต่มันขึ้นอยู่กับว่าค่าของผู้ผลิตที่เขาจะเซตตัวซอฟต์แวร์เนี่ยว่าให้ตัดที่เท่าไหร่ แต่ที่ตัวที่ยอมรับได้ก็คือที่ 200,000 โอห์มหรือว่า 200 กิโลโอห์มนะฮะก็คือหารพัน แต่นะครับตัวที่เราวัด manual ผ่านปลั๊กคอมแอร์เนี่ยมันจะไม่แน่นอนเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราวัดผ่านเนี่ยตัวคอมแอร์มันจะต่อกับตัววงจร drive ของรถอยู่ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา รับค่าที่ไม่แน่นอนแล้วก็ไม่ถูกต้องมา เพราะนั้นค่าที่ได้จาก OBD เนี่ยคือค่าที่แม่นยำที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเชื่อค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เชื่อ OBD นะจะแม่นยำที่สุดครับ